พลังใจ พลังความคิด สิ่งที่มีค่าในวันนี้ ใครอาจจะมองคุณยังไง ไม่ใช่เรื่องสำคัญนะคะ สำคัญที่คุณทำทุกสิ่งด้วยความใส่ใจ ด้วยพลังแห่งความรักและความปรารถนาดีกับผู้คน สิ่งที่ดิฉันเขียนหรือทำเนี่ยเพื่อให้พลังใจ ตอนนี้ก็พูดถึงเรื่องความคิดสร้างสรรค์ และนวัตกรรม ที่พูดไปก็เพื่อให้พลังให้ทุกคนนะคะ ที่เห็นคลิปนี้ ไปคิดสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองเพื่อกระตุ้นจุดของสินค้าหรือพัฒนาสิ่งต่างๆในชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น เพื่อให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สิ่งที่เราทำ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นยังไงเรามีความสุขเราใส่ใจเราให้คุณค่าขอบคุณทุก